Hi. I see like this, like you driving. วันนี้ก็มาเก็บหอยอีกแล้วนะคะ ปากอยู่ ถ้าตรงนั้นก็คือตะไคร่เขียวๆนั้นลื่นแน่นอน เส้นทางอีกยาวไกล นู่น เราต้องไปตรงนู้น How much you get? อันนี้เป็นตัวเล็กๆอยู่เลยนะคะ เราไม่เก็บนะ เพราะว่ามันคนละไซส์กันเห็นไหมเนี่ย อ่ะ เราไม่เก็บ ให้น้องได้เติบโต สาหร่ายทะเล Show me how much you have.
More than you.
สองคนได้มาประมาณ 3 โลแล้วมั้ง <laughs> Show me.